องศรีเกตมาแล้ววิกเตอร์วิกเตอร์อมาโรติดบล็อกของดีโฮมาก็ตั้งกิติพงศ์เอาลงมือได้กิติพงศ์ทวัดทวัดยิงแล้วโอ้โหสุดสวย สุดสวยของทางกิติพงษ์วงมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห
โอ้นาที 28 ครับกิตติพงษ์วงมาซัดให้ศรีสะเกษออกนำ1-0 ครับ โอ้โห คือก่อนหน้านี้จะว่า
ทบฟอร์มดีๆหน่อยนะครับถ้าไม่มาตรฐานขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้
เออครับ ดูครับพัก โอ้โห
ที่แคบๆด้วย
ใช่ครับ นี่สีขาวล้อมหน้าล้อมหลังอยู่เต็มเลยครับ
ครับ
แล้วดูการใช้
ไม่ไม่ง่าย
ลำตัวบังอดิศรครับ โอ้โห แล้วหัก หักตรงนี้หักหนีตัวของวรุษแก้วผูกด้วยนะครับ
ไม่ง่ายจังหวะ
โอ้โห ติดซ้ายแต่ว่าไม่มีอะไรครับครับศรีสะเกษลุยขึ้นมา โยกสวยมาก ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้โห ตีคืนจนได้ครับ กิตติพงษ์ วงมา เอาคืนให้กับทางด้านศรีสะเกษจนได้ครับมาก่อนหน้านี้แกได้ยิงไปทีหนึ่งแล้วไม่เข้ากรอบ
ขึงกันอยู่หน้ากรอบเขตโทษแล้วกิติพงศ์ไม่ได้จ่ายใครไม่ได้ประสานงานกับใครด้วยซ้ำแต่มีเพื่อนช่วยเปิดช่องให้นะครับเอ่อข้างหน้ามีเพื่อนขยับเรียกบอลเรื่อยๆ
โอ้โห
แต่ก็ไม่ให้นะครับ กดด้วยขวาเองครับฟ้านะครับ ที่ยืนพิงให้ โอ้โหในช่องเหมือนจะไม่แข่งศรีสะเกษอีกรอบหนึ่ง
วงมาคงมาเสาสองมีโอ้โหแล้วได้ด้วย โอ้โหกองหลังของทางบางกอกครับไปพลาดให้กิติพงษ์วงมีโค้งลูกนี้โอ้โหบอลลงพื้นเสียบสามเหลี่ยมอย่างสุดสวยสองสามโอ้เสียดายที่เวลาเหลือน้อยวงมีวงมาครับ
ครับกิตติพงษ์วงมาครับ
ครับ
ยืนหม่งโล่งๆกันจะโอ้โหเนี่ยครับ
โอ้โห
คือต้องโทษกองหลังนะครับที่ไปไปไปปล่อยให้กิติพงษ์ยืนจอดจ่อ
ตัวประกบ ครับ เปิดมาให้.